สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับ การเรียกข้อมูลนะครับหรือว่าแอปต่างๆขึ้นบนหน้าจอนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับ ถ้ากล้อง ถ่ายรูปเราเผลอลบไปนะครับ การลบ ไม่ใช่การถอนการติดตั้งนะครับ การลบหรือว่า กล้องเราเผลอกดแล้วก็ เวลาเราเอาเครื่องใส่กระเป๋าอะไรอย่างนี้ลืมล็อกหน้าจอครับ แอปมันก็จะหนีไปที่อื่นนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะทำคล้ายๆกันนะครับกับวิธีนำแอปขึ้นหน้าจอนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเป็นตัวของ vivo ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องมาที่หน้าจอหลักอย่างนี้นะครับหน้าจอหลักที่มี Google Scan นะครับ ให้เราเลื่อน ช่องว่างๆนะครับแถวนี้นะครับ หน้านี้นะครับ หน้าที่มีวันที่อะไรต่างๆนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงช่องว่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ พอเลื่อนลงมาปุ๊บใช้นิ้วลากลงมาเลยนะครับ แล้วก็จะมาเจอแถบค้นหาตรงนี้นะครับ นะครับ ให้ท่านผู้ชมพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเป็นกล้อง หายนะครับเราก็พิมพ์คำว่ากล้องเข้าไปนะครับหรือถ้าเป็นแอปต่างๆที่เราจำชื่อแอปได้เราก็พิมพ์ชื่อแอปเข้าไปนะครับ สมมติ ตรงนี้เห็นไหมครับกล้องเรายังมีอยู่นะครับ แต่ว่าในเครื่องเราไม่มีนะครับคือผมลอง เอาไปซ่อนไว้นะครับ ไม่มีกล้องนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ คือกล้องนี่จะไม่ได้ลบออกไม่ได้ถอนการติดตั้งนะครับแค่ เราลบออกหรือเราเผลอหรือว่ามันแอบไปซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละครับ เลื่อนหน้าจอช่องว่างตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ ใช้นิ้วลากลงมาเลยนะครับ เราก็พิมพ์ ต้องพิมพ์ก่อนนะครับเพื่อที่จะเรียกมันกลับคืนมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ากล้องเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นคำว่ากล้องถ่ายรูปขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับกดที่ตรงนี้นะครับตรงหมุดนี่นะครับตรงที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้นะครับ ให้กด1ครั้งนะครับแล้วก็ กล้องก็จะเด้งออกมาว่า ก <coughs> ล้องไปอยู่ที่ไหนนะครับ หรือถ้าใครไม่มีหมุดตรงนี้นะครับให้กด คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับตัวกล้องได้เลยนะครับ ผมก็จะติ๊ก ตรงกล้องนะครับไอ้ตรงหมุดนะครับ เห็นไหมครับ กล้องเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับว่ามันแอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตามนะครับเมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับกล้องจะโชว์มาให้หมดเลยนะครับ มันไม่ใช่การลบนะครับไม่ใช่การถอนติดตั้งนะครับการลบนะครับ ถ้าเผลอลบก็ทำได้เอาคืนมาได้นะครับ ทำให้ดูใหม่นะครับ กดแถบข้างบนนะครับแล้วก็ลากลงมา แล้วก็มาเจอ แถบค้นหาตรงนี้นะครับ กดกล้องเข้าไปเลยนะครับ กดกล้องเข้าไปนะครับ แล้วกดตรงหมุดนะครับท่านผู้ชม กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับเครื่องก็จะ โชว์กล้องขึ้นมาให้เราแล้วเราก็กดนำลากออกไปวางไว้ตรง หน้าจอก็ได้นะครับหน้าจอหลักเลยก็ได้นะครับ ก็แค่เป็น วิธีง่ายๆนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมว่าเวลากดแถบต้องมากดหน้านี้นะครับท่านผู้ชม กดหน้าหลักที่มี วันเวลาและวันที่ต่างๆนะครับให้กดช่องว่างบริเวณแถวที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ ให้กดลากลงมาเลยนะครับ ให้มันขึ้นแถบตรงนี้นะครับ แอปอะไรที่เราเผลอลบไปนะครับเราก็สามารถค้นหาได้ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook อะไรต่างๆก็สามารถค้นหาได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับหากใครยังมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ